สวัสดีค่ะ
น้องอะไร
ดิฉันจะมาขายรถ คูโบต้า
L4708 SP
เอาสีแฟน
4708 SP คนนี้สวัสดีก่อนเดี๋ยว
ผ่านด้วย
นายคนนั้นน้องอะไรน้องมันเดี๋ยว เดี๋ยว
น้องจีพีผม
สวัสดีก่อน เอาล้ม สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า 47 L4708 SP นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี 58
เปิดเสียง
ยังไม่เปิดราคาลูกเดี๋ยวดูรอบรถก่อน ยางหน้าก็อยู่ 60% ครับ ยางหลังประมาณ 85% รถก็
แต่ว่าเปิดเสียงได้ยัง
ลง
ใช้กุญแจกันเด้อ
คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ
ใช้กุญแจได้ยัง
ไขมันไม่ติดหรอกลูกเดี๋ยว ป้าสตาร์ทให้ เดี๋ยวป้าสตาร์ทฟังเสียงให้ดู ค่ะ สตาร์ทบิดดิ
ขอเหยียบขอเหยียบ ขอเหยียบ ไม่ได้เหยียบ
นี่เครื่องดีนะครับไม่มีไอไม่มีควันไฮดรอลิกก็ปกตินะครับ รุ่นนี้เกียร์ shuttle ที่คอพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวป้าให้หนูค่อยยก ให้ลูกค้าดู ยกขึ้น ยกดีๆ เอาลง ยกขึ้น ยกขึ้นอีก ครับ อันนี้ลองสตาร์ทให้ดูเฉยๆนะครับ เนื่องจากเด็กอยู่ด้วยขับไม่ได้ครับเดี๋ยว ดับ
อยากซื้อรถฝากกดติดตามให้น้องจีชาด้วยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 มาซื้อรถได้ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
ฝากลูกค้าหน่อย
ฝากกดติดตามกด subscribe ให้น้องจีชาด้วยนะคะ
เป็นไปจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
คันนี้ราคาอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ใบดันฐานแล้วก็โรตารี่ตาอุปกรณ์ตาช้างหมดนะครับ ราคา 15,000 บาทนะครับ
ป้า ขอเงินค่าขายรถหน่อย
อะไรยังลูกค้ายังไม่ทันมาซื้อเลยจะขายค่าขายรถ
ค่าขายรถ
เรียกลูกค้ามาซื้อก่อน
ลูกค้ามาซื้อกันเยอะๆนะคะ
รถมีหลายคันนะครับจอดไปทางโน้น
ถ้าลูกค้ามาซื้อต้องเอาเงินให้
ยังไม่ทันได้ขาย เก็บค่าพรีเซนเตอร์แล้วนะครับ อันนี้ก็ฝาก ลูกค้าเข้ามาดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับคันนี้ ยังไม่ได้เก็บสภาพแต่ว่าระบบใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ เก็บสภาพก็ บวกเพิ่มไม่เยอะนะครับคันนี้ เดิมๆก็ สวยอยู่นะครับ คันนี้ให้อุปกรณ์3ชิ้นเลยนะครับ ราคา 415,000 บาทนะครับ 47 SP นะครับ จะส่งฟรีให้300 กิโลเมตรแรกนะครับ อันนี้ก็ฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับทางมาร้านก็สะดวกสบายนะครับติดถนนใหญ่นะครับ4 เลนนะครับ สวัสดีครับ